สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ บ้านทรงจั่ว สไตล์โมเดิร์น <laughs> ข้างหลังคือห้อยเหมือนโมเดิร์นนะท่านผู้ชม ส่วนข้างหน้าก็เหมือนกันนะเหมือนโมเดิร์นแต่ตรงกลางนี่คนทรงจั่ว อันผมบอกขอผสมผสานเลยทรงจั่วสไตล์โมเดิร์นของน้องน้ำผึ้งอะ เสาหลอก อันนี้เสาหลอกอย่าเข้าใจผิด เดี๋ยวเราจัดเสาให้สวยกริบเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ความสูงก็ประมาณ1.50 เมตร นะเป็นบ้านฝีมือของช่างคนนี้เก่งมาก ลูกค้าเห็นนี่เอาเลยนี่ส่งวันที่ 12 นะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเคยเห็นคลิปนี้นะ ไม่ใช่หลังนี้นะ ต้องสั่งทำใหม่ นะให้ดูนี่ดูเสาหน้า6นะฮะ ตั้งแต่ความกว้างเนี่ย3 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ10 เมตร แบ่งเป็นซุ้ม2 เมตร แล้วก็ข้างหลังอีก2 เมตรตรงกลางนี่6 เมตร นะครับ ก็1ซุ้มบันได1ระเบียง1.50 เมตรแล้วก็ที่เหลือตัดเป็นห้องข้างหลังก็ตัดเป็นห้องน้ำด้วย โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม อ๋อขอโทษไม่ใช่ห้องน้ำท่านผู้ชม เป็นห้องเป็นห้องครัว นะมีบานประตูเปิดไว้แล้วลูกค้าไปต่อห้องน้ำเอาเองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าสงสัยนะเฮ้ยทำไมไม่ทำห้องน้ำให้ออเดอร์มาสิครับทำห้องน้ำได้หมด ราคามุงด้วยกับเมืองหลอนคู่ของน้องน้ำผึ้งฮะก็ใช้ได้หลังนี้ กระทัดรัดดี ความสูงก็ประมาณ1 เมตรกว่าๆนะครับ ใช้สอยได้อยู่ นะครับทรงหน้าต่างทรงยาว น้องน้ำผึ้งก็ทำเงี้ยนะ จะเรียกว่าคอนหวันก็ได้จังหวัดคอนหวัน หรือจะเรียกว่านครสวรรค์นั่นแหละนะครับ โครงการน้องน้ำผึ้งนี่มี2จุดนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่ ทางเข้า นครสวรรค์ถ้ามาจากกรุงเทพก็ อยู่ติดกับ ศูนย์รถยนต์รู้สึกว่าจะเป็น สักประมาณก่อนจะถึงสี่แยก ค่าย ชีวประวัตินะฮะนั่นคืออีกจุดหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับ อีกจุดที่อยู่ ที่หลักก็คือหนองปลิงครับ ตรงนี้เลยสถานีรถไฟก็มา จากสี่แยก ชีวประวัตินะครับนี่คือการของเขานะฮะก็ทั้งสองที่ก็วางลงไม่ต่ำกว่า10 หลัง นะครับนี่ช่างกำลังขึ้นอยู่ฝ้าเพดานยังไม่ได้ตีนะน้องกำลังวัดไม้อยู่ นะครับ ก็หลังนี้ก็เหมือนกันครับ กว้าง3ลึก10ก็ คูณออกไปนะคูณก็ประมาณ30 ตารางเมตรนะครับ ก็มี1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องนอน แล้วก็1ห้องครัว ห้องน้ำนี่ไม่แน่ชัดครับ สงสัยก็ไปทำเอง นะราคาเท่าไหร่ครับ ดูใต้คลิปนะฮะถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้พิมพ์ราคาไว้ก็อย่าว่านะ เหตุผล ก็น้องก็ยังไม่ได้บอกก็พิมพ์ไม่ได้ <laughs> พิมพ์ไม่ได้ราคาผมไม่บอกฮะ หลวงกิจ Channel มาฝากครับ นี่ฮะแอบส่องฝีมือช่าง ช่างคนนี้ดี ฝีมือดีครับ หัวเสาครับ หัวเสาก็ มีการกลึงหัวนิดหน่อยนะครับ เล่นลวดลาย แล้วก็ใส่ลูกกรงแบบแกะสลักลวดลายนะครับท่านผู้ชมสวยงามนะครับ ซ้ายขวาความกว้างก็ประมาณ1เมตร50นะฮะ1เมตร50แล้วก็จะเหลือ ลูกกรงอยู่ซ้ายขวามานั่งในซ้ายขวาเลยท่านผู้ชม1เมตร50นะเราแอบส่องแค่นี้พอนะเพราะว่านายช่างกำลังทำงานอยู่ นะครับ ผมก็มาทุกครั้งก็ส่องทุกครั้งละโน่ทีมงานกำลังทำอยู่ตีฝ้าเพดานคนเดียวอ่ะ นายช่างไม่อยู่ลูกน้องเก่งอยู่แล้วนะฮะระเบียงฮะเมตร50 3 เมตร นะครับ ตีแบบบางใบนะฝาบางใบนะฝ้าเพดานนะโอ้โหเขาใส่ไม้ซี่ใหญ่ให้ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมแข็งแรงทนทานแน่นอน นะครับ ฝีมือดี นะครับนะเดี๋ยวเขาส่องนิดนึง เขาส่องไปในบ้านนิดนึงนี่ห้องนอนนะฮะถือว่ากว้างขวาง ไม้ใช้ไม้สักทองนะ ตีฝ้าภายในไม้สักทอง ผสมกับไม้เนื้อแข็งนี่ด้านนอก นะข้างในไม้สักทองท่านผู้ชม น้องก็ตีฝ้าเพดานแล้วก็ห้อยสายไฟเดินสายไฟไว้แล้วเดี๋ยวก็ร้อยสายให้ไม่ต้องกลัว นะครับ นี่ฮะนายช่างนะฮะหัวหน้าใหญ่ไม่อยู่ข้างหลังในครัวก็2เมตรคูณ3เมตรครับท่านผู้ชม โอเคครับเอาแค่นี้แล้วกันอย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องครัวขนาด3คูณ10 เมตรราคาเท่าไหร่ดูใต้คลิปถ้ายังไม่ได้ลงก็น้องน้ำพึ่งยังไม่ได้บอกวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ